สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมนั่งเครื่องบินจากภูเก็ตนะครับ มาลงที่สุวรรณภูมิ ก็ตั้งใจว่านะครับจะมาทานอาหารเที่ยงนะครับที่ MD แปดสิบสอง Cafe ซึ่งอยู่ที่ซอยอ่อนนุชนะครับ ช่วงซอยแปดสิบหกถึงแปดสิบแปด ครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าไกลจากสุวรรณภูมิมากไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ ไกลกว่ากันไม่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่เราออกจากสุวรรณภูมินะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าลาดกระบังนะครับ ขับไป ที่ลาดกระบังนะครับ ไปอีกหน่อยนึงนะครับ ก็เข้าอ่อนนุช ขับไปทางอ่อนนุชนะครับ ก็จะเห็นซอยนะครับ ออยู่ที่ทางซ้ายมือ ซึ่งซึ่งตรงนั้นนะครับมันอยู่ระหว่างช่วง แปดสิบหกถึงแปดสิบแปด นะครับ เราจะเห็นซอยอยู่ซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวเข้าไปครับ พอเลี้ยวก็ถึงก็เห็นลำตัวเครื่องบินเลยครับ นี่นะครับลำตัวเครื่องบิน เป็นเครื่อง MD แปดสิบสอง ครับ ของ บริษัท McDonnell Douglas นะครับ ผมดูด้วยสายตานะครับ ผมว่าพอๆกับ Boeing เจ็ดสามเจ็ด หรือว่า Airbus เอ สามสองศูนย์ ประมาณนี้แหละครับ เพราะลำตัวก็ประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ ปีกก็กว้างราว สามสิบสอง เมตรเศษๆนะครับ ไซส์นี้นะครับจุผู้โดยสารก็ราวร้อยกว่าที่นั่งครับ MD แปดสิบสอง นี้นะครับ ทาง American Airlines นะครับ ใช้มากที่สุดครับ ในสมัยนั้นใช้มากถึง สามร้อย ลำนะครับ ถือว่าถือว่ามากทีเดียว เพราะว่าบริษัท McDonnell Douglas เนี่ยนะครับเขาผลิตมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ลำเท่านั้นเองครับ หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ลำนะครับ ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับถึงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นี่นะครับ บาง airline ก็ยังใช้บริการอยู่อยู่นะครับ ยังบินให้บริการอยู่ครับ ท้ายนี้มีหลายรุ่นนะครับ เช่น MD แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบแปด นะครับ ส่วน แปดสิบเจ็ด นั้นเป็น cargo ครับ ผู้ที่นำไปใช้ ในครั้งแรกก็คือ เอส เอ เอส นะครับ Scandinavian Airlines System นะครับ เอาไปใช้ทำ cargo ครับ ส่วนลำที่มาอยู่ที่อ่อนนุชเนี่ยนะครับ ก็มีประวัติที่น่าสนใจนะครับ กว่าจะถึง วันนี้นะครับ ผ่านมาแล้ว สี่ เจ้าของครับ ใหม่ๆนะครับ จดทะเบียนครั้งแรกคือ China Northern Airlines นะครับ เขานำไปจดทะเบียนไปครั้งแรกครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ ถัดจากนั้นนะครับในปี สองพันสี่ นะครับ China Southern Airlines เอามาใช้ต่อครับ ถัดจากนั้นนะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ ทาง เอ ออกไลน์ ดอท คอม นะครับ เอาไปใช้ สองพันสิบเอ็ด นะครับ Orient Thai Airlines นะครับ เอามาบินที่บ้านเราครับ เป็น Low Cost Airline นะครับ รวมระยะเวลาที่ใช้งานอยู่ สามสิบ ปีนิดๆครับ สามสิบ ปีนิดๆนะครับ เห็นหัวงี้นึกถึงนกแอร์ ด้านหน้านะครับเป็น terminal ครับ พอเข้ามาด้านในก็จะมีเบาะนั่งอยู่หกตัวนะครับ มีเคาน์เตอร์ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ เป็น gate ขึ้นเครื่องเดินตรงไปเป็นห้องน้ำครับ นี่เดี๋ยวด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น gate เดินขึ้นเครื่องครับ แล้วเราก็ไปสั่งอาหารบนเครื่องได้ครับ นี่เดินขึ้นเครื่องแล้วครับ มีบันไดขึ้นเครื่องเรียบร้อย ขึ้นเครื่องทางด้าน ด้านหน้าครับ ตรงนี้ขึ้นด้านซ้ายมือก็เป็น cockpit เดิมนะครับ ตอนนี้เข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ simulator นะครับ เป็นอุปกรณ์ติดตั้งใน ในภายหลังนะครับ ไม่ใช่ของเดิมที่ติดมากับ เอ็ม ดี แปดสิบสอง นะครับ ใช้เพื่อการ simulator นะครับ ในการฝึกบินจำลองนะครับ นี่ก็ภายใน เครื่องครับ
พิซซ่าหน้าแฮมเห็ดนะคะ แล้วก็อเมริกาโน่ร้อนคาปูชิโน่เย็นนะคะ แล้วก็มีแซลมอนซาซิมิไซส์ S นะคะ แล้วก็ honey toast ไอศครีมรสวานิลานะคะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ คาปูชิโน่ครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ